รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
สนับสนุนโดยสินเชื่อเคหะธนาคารออมสิน บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เมื่อกี้นี้ทีมสีส้มเป็นอาหารคาวไปแล้วนะคะสำหรับหมวดคำของทีมสีน้ำเงินได้แก่หมวด
ครับผม
อาหารหวานหรือขนมหวานค่ะ
อ่าอาหารหวานนะฮะคนละชนิดห้ามซ้ำกันพร้อมไหมครับ
ค่ะ
พร้อมแล้ว จับเวลา
แกงจืด
เฮ้ย
อาหารหวาน
อาหารหวาน
ขนมใช่ไหมล่ะ
อันหวานขนม
อ่ะ
เออขนมมาแกงจืดอะไร
หวาน
เออเฉากล้วย
โอ้โหเร็วเวลา ฮะ
เฉากล้วย
ไว้ได้
เอ้ยขนมตาล
ได้
บัวลอย
ได้
เออ
อ่าฟักทองบวช
ได้
ต้มถั่วเขียว
ได้
ทองหยอด
ได้
ต้มถั่วแดง
ได้
ต้มถั่วดำ
ได้
ต้มถั่วเหลือง
ไป
ถั่วเหลืองอะไรนะซอยได้อะ
ได้
เร็วๆกล้วยบวชชี
หม้อแกง
ทองหยิบ
ฮะ
นมชั้น
ฝอยทอง
ได้
เอาหมดเวลา
เป็นไงครับกี่คำฮะ
กี่คำสิบ
โอ
สิบ
สี่เดี๋ยวเดี๋ยว
้
สี่
เดี๋ยวดูนี่ก่อน
เวลาของคณะกรรมการเป็นยังไงคะ
พอดี
ลดเท่าไหร่ลดเท่าไหร่
โอ้ยเลยไปพอๆกันเลย
อ้าว
เดี๋ยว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 นาฬิกามึงเสียป่ะเนี่ย
สิบสี่ ไม่เสียสิบสี่อันนี้มาห้าสิบสามใช้สามสิบวิ
พี่คุยกับใครครับเนี่ย
นี่คุยกันนาฬิกา ห้าสิบสาม
กูไปรายการไหนไม่เคยมีแบบนี้
ตาตา
หักหัก
ตาเอ้ยตาตา
หักหักออกไปก็สิบสี่หักแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหักไปหกเหลือแปดคะแนนเท่ากัน
โอเค โอเค นำมาอย่างเท่ากันก่อน
อะไรวะ
เท่ากัน
นี่พุ่งตรงนะเดี๋ยวเที่ยวหน้ารายการนี้กูไม่มา
ทำไม
นี่ถ้านับคะแนนกันแบบนี้รางวัลเงินสดที่จะกลับบ้านคงไม่เกินพันเจ็ด
เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งรอบนะจะได้วัดกันที่รอบนี้
ครับผมคำถามที่สอง
ผมเล่นก่อนครับ
นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าเดี๋ยวต่อไปทีมสีส้มจะได้หมวดอะไรบ้าง
มามามา
อ่ะเดี๋ยวขอสลับเขาขอสลับเขาขอเล่นก่อน
เออต้องสลับให้ผมเล่นก่อน
อ้าวทำไมอ่ะ
ได้ได้ได้
เอออะไรอะไรอ่ะ
ไม่รายการของเราก็บอกแล้วไงฟรีสไตล์วาไรตี้
วาไรตี้อะไรก็ได้
เออเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง
ใช่
เปลี่ยนนาฬิกาจับเวลาบ้าง
ตอนนี้รอบที่สองนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่ทีมสีน้ำเงินกันก่อน
ครับผม
อ่า
บ้างอ่าเมื่อกี้ทั้งสองทีมนะคะเขาทำคะแนนได้เท่ากันเดี๋ยวมาวัดกันที่รอบนี้ซึ่งรอบนี้เดี๋ยวทีมสีน้ำเงินจะนำก่อนบ้างงั้นเอาชื่อหมวดเลยละกัน
ครับผม
หมวดสำหรับรอบที่สองนี้ได้แก่ ชื่อดาราชาย
อ่าคุณต้องนึกชื่อดาราชายมา
ในโลกนี้เหรอครับ
เอาในประเทศละกัน
เอาในประเทศเหรอ
ไม่งั้นกว้างไปเลยฮะ
อ้าวงั้นเอาแค่ประเทศไทย
ครับผมพร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วจับเวลา
สรพงษ์ชาตรี
สมบัติเมธานี
เมธานีกิ่งพยม
เฮ้ย
ไม่ได้นี่ผู้หญิง
ผู้หญิง
อย่ามกดิ
มาริโอครับ
มาริโอ
อ่ามาริโอเมาเลอร์
คันชิตขวัญประชา
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เออนะ
มิตรชัยบัญชา
ณเดชน์คุกิมิยะครับ
ได้
ชัยยาสุริยัน
ใครอ่ะ
มึงเกิดไม่ทันหรอก
เออได้ได้โอเคอ่ะ
สันติสุขพรหมศิริ
ได้
โกงเกงแดง
ได้
อ่ะ
ท้วมทรนง
ใคร
มึงเกิดไม่ทันหรอกนะ
หมดเวลา
แหม
กูจะไม่พอเจตแก่นเพชร
โอ้โห นี่รุ่นไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้แหละจำได้แบบนี้
คะแนนโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
เป็นไงฮะ
คุณทำไปได้สิบคะแนน
โอ้
นำไปก่อนเลย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินรวมเป็น สิบแปด คะแนนแล้วยังไงฮะ
บอกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าทีมของพวกผมเนี่ยได้เป็นชื่อดาราเป็นชื่อศิลปินนี่บอกได้เลยพวกเขานี่แพ้แน่นอนมาดูอายุของแต่ละคนนี่เกินดาราทุกคนหรอครับ
ทองแถมก็เข่ง
ยัง
อย่าเพิ่งพูดจุ๋มจิ้มเข็ม
ยังเดี๋ยวพูดเหมือนรู้
เออ
อ่ะมาดูหมวดของทีมสีส้มกันบ้างนะคะรอบสุดท้ายแล้วนะทีมสีส้มวันนี้ได้แก่หมวด ชื่อตลกชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแกรู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมแกรู้
ทำไมรู้ว่าเป็นหมวดนี้
เป็นหมวดนี้
ไม่พูดดาราดาราตะกี้จะพูดถึงดารา
แต่เมื่อกี้แกพูดมีแต่ตลกทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดาราตลกดาราหนังนะ
อ๋อ
แอบดูมาใช่ป่ะแอบดูมาใช่ป่ะ
ครับ ไม่ใช่ไม่รู้
โอ้ทำไรร่างกาย
โกงเหรอ
ไม่ไม่
โกงเหรอโกงอ่ะโกงอ่ะแอบดูอ่ะ
ตัดคะแนน
ไม่ยังไม่ตัดยังไม่ตัดครับเพราะไม่แน่บางทีคุณอาจจะไปแอบดูหรือเปล่าไม่แอบนะ
ผมไม่รู้
ไม่รู้นะ
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
สามสิบวินาที จับเวลา
ป๋าต๊อก
โอ้ย
น็อตเชิญยิ้ม
พวงเชิญยิ้ม
โอ้โห
เป็ดเชิญยิ้ม
อ่าโตเต๋เชิญยิ้ม
ใช่ใช่
ใครใคร
ใช่ใช่
ใช่
โอ้เป็นตลก
ใครวะ
อ๋องั้น
ไอ้อ๋อจ๋องแจ๋งเชิญยิ้ม
อุดมชวนชื่น สีหนุ่มเชิญยิ้ม
เอาเร็วเร็ว
โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
จุ๋มจิ๋มเข็มเล็ก
เจี๊ยบเชิญยิ้ม
เอาเร็ว
ได
หมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรพูดอะไรนะ
ได
ไดไหนอะ
ใคร
อ๋อก็เป็นตลกใหม่ครับ เฮ้ยแถวฝั่งคน
แต่ของนโย่งเนี่ย
อ่าจุ๋มจิ๋ม
ตายทั้งนั้นเลยนะที่บอกมา
เอาก็นึกได้พวกตายตายไง
ไม่มีชีวิตแล้วทั้งนั้นเลย
อันนี้เขามาช่วยเล่นเขาบอกชื่อเขาเนี่ย
ของผมก็ยังตายคนไม่เห็นเป็นไรเลย
คนไหน
อ่ะพวงเชิญยิ้มไง
อ๋อ ตาย
ยังไม่ตาย
เพชรราชา
อ่ะเรามาดูสรุปผลคะแนนนะว่าทีมนี้ได้กี่คะแนนได้ไปทั้งหมด
บอกเชิญเลย
สิบคะแนน
รวมไปสิบแปดคะแนน
เสมอ
เสมอกันอยู่ตอนนี้
เสมอ
ตอนนี้ก็เสมอกันอยู่นะครับ
นะ
ฮะเดี๋ยวเราก็รอมาแข่งขันอีกเกมหนึ่ง
ใช่แล้ว
นะฮะมาตัดสินในเกมหน้าแล้วกันนะครับ เอาละครับเอาละครับก็กลับเข้ามาสู่ช่วงแข่งขันอีกหนึ่งเกม
ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองทีมเขาทำคะแนนได้เท่ากันดังนั้นเกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายที่จะมาตัดสินแล้วว่าทีมไหนเป็นผู้ชนะบ้างเกมนี้มีชื่อว่าปริศนามาบอกใบ้ กติกาก็ง่ายๆเลยในมือทิปตอนนี้นะคะพี่ตีทุกคนค่ะเราจะมีคำปริศนาให้มีเวลาให้แต่ละทีมเนี่ยสี่สิบห้าวินาทีให้ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนมาเป็นคนทายคำ
แต่ว่ามันมีสามคนทีมหนึ่งเอาละกับว่ามาทายคนหนึ่งแล้วก็ให้โอกาสใบ้สองคนเลย
ได้ได้ได้
สามารถ tag team ได้
tag team ช่วยกันใบ้นะเกมนี้บอกตรงนะพวกเราเล่นกันสนุกแล้วนะคนที่ดูอยู่ทางบ้านสนุกกว่าเราอีกอ่ะใครจะเล่นก่อน
ผมขอ
เฮ้ยเรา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 ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องทาน
ไอ้เฮ้ยทีนี้ก่อนดิ
เรา
ถ้าอย่างนี้ตัดสินยาก
ขอก่อน
เดี๋ยวผมตัดสินให้
ยังไงดีคะ
เอางี้มาเอาหัวล้านชนกัน
อ่ะแล้วทำไงฮะ
ถ้าเกิดใครหัวแตกก่อนคนนั้นชนะ
โอ้ยเดี๋ยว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 นี่ผมถามหน่อยพิธีกรที่เขาสติดีป่ะฮะผมว่าทีมงานไปตามพิธีกรคนเก่ามาดีกว่าไหมฮะ
เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามา
อ๋อเหรอ
นี่เป็นชั่วคราวฟรีแลนซ์
คุณมันมั่วกติกา
ก็เห็นคุณตกลงไม่ได้
เอา
เอาอย่างอื่นดิ
ง่ายๆเป่ายิง
เป่า
เป่ายิงชุบ
เป่ายิง
ชุบอ่าชนะ
ชนะ
เต็มเต็ม
คุณเล่น
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะไร
อะไรอะไร
อะไร
คุณออกอะไรคุณออกอะไร
เออ
สู้ไง
พี่โป๊งเหน่งจะเป็นคนทายใช่ไหมคะ
สองหนุ่มใบ้มา
ช่วยกันใบ้ครับ
พี่อยู่นี่
อันนี้เป็นคนทายอันนี้ใบ้อีก
ใบ้ครับผม
ยัง
อ่ะ
อันนี้เป็นคนใบ้คนนี้เป็นคนบ้า
ยังบ้าตอบไม่ได้หรอก
อ่ะ
จับเวลานะคะสี่สิบห้าวินาทีดูที่คำแรกว่าทีมสีน้ำเงินจะทำกันได้หรือเปล่าคำแรกเริ่มค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
ซิก
เออซิกซิกซิก
โอ้ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องไม่ต้องใบซิกแพค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ต่อเลยต่อเลย
ต่อไป
เฮ้ยตามผมแล้ว
เร็วดิ
ให้ดอกไม้ในวันอะไร
วันเลนไทน์
อ่า
เฮ้ยถูกต้องไปต่อ
เก่งมากเก่งมาก
เร็วดิ
ไอเนี้ยไอเนี้ยอะไรไอเนี้ยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โทรศัพท์ไลฟ์สด
เออ
ต่อไป
สามแล้วนะคำที่สี่
เฮ้ยเร็วดิ
กากา
อีกาอีกา
ไม่ใช่
เต็ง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 
ติ๊ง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 
ละครละครผ่านผ่านผ่าน
ผ่านผ่านอ้าวไปคำนี้คำที่สี่
หมดเวลา
หมดเวลา
เราจะยังไม่บอกคะแนนนะฮะ
อ่ะ
อย่าเหลืออีกทีมหนึ่ง
ทีมหนึ่ง
ใครจะทาย
อ๋อเอางี้กันน้าพวงเป็นคนสมองดีนะน้าพวงอ่ะไปทายเดี๋ยวท่านสองคนใบ้
อ่าเออมามา
คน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 ใบ้มาอยู่ฝั่งนี้
มานี่มานี่
พร้อมที่จะทายยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วงั้นจับเวลาคำแรก
เริ่มค่ะ
อ่ะอ่าเจ้าของรายการ
พี่เป็ด
อ่าอ่าแล้วเขาตัดอะไร
อ่า
อ่า
ตัดอะไร
พอช้ำพอช้ำ
เป็ดอะไรเป็ดปักกิ่ง
เออคำต่อไปคำต่อไป
เอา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 เฮ้ยโอ้โห
คัน
เออไม่ใช่เนี่ยเนี่ย
เกา
ประเทศประเทศอะไร
อ่าประเทศเกาหลี
อ่าเกาหลีอะไรเกาหลีอะไร
อ่าเกาหลี
เกาหลีอะไร
เกาหลีอะไรล่ะ
ประเทศเกาหลีอะไรแล้ว
เออเกาประเทศเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
คำที่สาม
เอาอีกเอาอีก
อุ่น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 ไอ้ที่ทอดอร่อยอร่อยอะ
อ๋อหมู
เออหมูอะหมูอะไรที่อร่อยอร่อยอะ
เออหมูอร่อย
มีมันด้วยมีมันด้วย
ฮะ
มีมันด้วย
โอ้หมูสามชั้น
เออ
ทันไหมคะ
ถือว่าได้ถือว่าทันก็คือเมื่อกี้นี้ทีมน้ำเงินได้ไปสามคำสามคะแนนส่วนทีมสีส้มได้ไปสามคำสามคะแนน
เท่ากับว่าตอนนี้สองทีมคะแนนเท่ากันรวมเป็นยี่สิบเอ็ดคะแนนยังไงดีพี่ตี
เราก็ต้อง
ตัดสินนี่ครับผมไม่ยอมแพ้
ไหมมันก็ให้เล่นกับอีกคนละรอบก็จบแล้ว
ตัดสินอีกคนละรอบแค่นั้นเอง
เอามามา
มา
เอาครับผม
มาเอามาเลยมาพี่พวงเตรียมเลยแค่ผมนิดเดียวแค่ออกท่าพี่ก็ตอบได้แล้ว
ไป
โอเค
พร้อม
พร้อม
จับเวลา
เริ่มคำที่หนึ่งค่ะ
อะไรอะไร
จะไม่รู้เลย
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ผ่านผ่าน
ผ่านผ่านคำที่สอง
เอาเอาไอ้ไอ้โอ้ยหัวล้านใช้อะไรถึงจะขึ้นอ่ะ
เอาคลิปปลูกผม
เออไม่ใช่ไม่ใช่เรียกอีกอย่างอะไร
แฟซ่า
เออไม่ใช่ไม่ใช่อะไรปลูกผม
อะ
อะไรปลูกผม
อะไรปลูกผมล่ะมันปลูกผม
เฮ้ยเฮ้ยผ่านเออเออไอ้เมียนุ้ยอ่ะ
ฮะ
เมีย
เมียนุ้ยมีหลายคน
ไอ้เร็ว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 
เออตั๊กลีลา
เร็วเร็วเร็วไอ้หนองมนมีอะไร
หนองบนก็ก็มีหนองบนมีข้าวหลาม
เอาเอา
หมดเวลา
หมดเวลาพอดี
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปคะแนนตอนหลัง
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
พี่โพเฮ้ยเฮ้ย
นี่ทิพย์ฉันคุมขนาดนี้แกยังจำฉันได้อยู่วะเนี่ย
น่าจำไม่ได้หรอกแต่ฉันจำตรงอื่นของเจได้
จำอะไรได้
จำกลิ่นกลิ่นมันโชยมา
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ
นี่ว่าแต่ทำไมต้องแต่งตัวอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
หนีนี่เงินกู้นอกระบบฉันยังไม่ได้จ่ายมาเลยฉันก็กลัวจังอย่างมันเอาพวกที่ใส่หมวกกันน็อกมาตามกระทืบจนได้เส
ทำไมอ่ะ
คุณจะพูดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าคือว่าเฮียโป้งเหน่งนะครับแกเจ็บคอไม่มีเสียงครับเขาก็เลยให้ใช้ผมเนี่ยมาทวงหนี้แทนครับ
แสดงว่าเขาไม่มา
อ๋อมาครับอยู่นู่นครับแต่เขาไม่มีเสียงให้ผมมาพูดแทนครับ
ถ้าแกไม่มีเสียงไม่ทวงเองฉันไม่ให้
อ๋อ <laughs> ชมพู่นี่แกจะคืนเงินให้ฉันหรือเปล่าวะ
ฉันไม่มีฉันไม่ให้
นี่แกจะคืนหรือไม่คืนวะ
ฉันไม่มีขอผลัดก่อนได้ไหม
<laughs> นี่แกไม่ได้ยินฉันพูดหรือวะ <laughs> ถ้าแกไม่คืนแล้วก็วันนี้จะเป็นวันตายของ
ฉัน
ของเขา <laughs> ฉันให้เวลาแกสามวัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไงดีอาทิตย์
โอ้ยเอางี้เจ๊ไม่ต้องกังวลธนาคารออมสินเขาช่วยได้
อุ้ยช่วยไปจากไกลโป๊งเหน่งเหรอ
โอ้ยไม่ใช่นี่ธนาคารออมสินเนี่ยเขามีสินเชื่อเพื่อผู้ใช้แรงงานสำหรับคนเป็นหนี้นอกระบบนี่งั้นนะเจรีบไปยื่นกู้เลยจะได้เอาเงินเนี่ยไปจ่ายหนี้นอกระบบไอ้ตำหมวกกันน็อกเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยฉะนั้นอยู่ไม่ได้แล้วฉัน
โอ้ยจะไปไหนมันหนีไปแล้ว
ไม่ได้หนีไปไหนจะไปเอาเอกสารกู้เงิน
เอาลงเอาไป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 
เนี่ยเนี่ยยี่สิบสี่มีนาต้องไป
อ่ายี่สิบสี่มีนาไปเลือกตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วครับผมเหนื่อยครับ
ตอนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูทีมสีน้ำเงินกันบ้างรอบตัดสินแล้ว
ไก่ต้ม
ยัง
วอร์มผมวอร์ม
มา
ทำไปได้กี่คะแนนนะคะ
ทีมน้ำเงินตกลงคุณจะเป็นคนทาย
ครับผม
มาพร้อม
อ้าวพร้อมนะคะพี่โป๊งเหน่ง
ครับ
ทีมสีน้ำเงินคำที่หนึ่ง
จับเวลา
เริ่มค่ะ
ตำรวจ
ตำรวจ
อีก
ทหาร
เออทหารไปไปใหม่ๆเลย
ทหารบก
อีกอย่างหนึ่งอายุยี่สิบต้องไปเป็นทหาร
ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์
เออ
อ่าที่ถูกประจำ
หวย
อีกอย่าง
ลอตเตอรี่
เนี่ยเนี่ยยี่สิบสี่มีนาต้องไป
อ่ายี่สิบสี่มีนาไปเลือกตั้ง
อะไรมาแล้ว
ชอบกินปิ้งย่าง
อ่าหมูหมูหมูย่าง
อีกอย่างอีกอย่าง
ปิ้งบนอะไร
ชาบูกระทะ
อ่ารวมกัน
หมูกระทะ
นี่น้ำจากสามสิบเก้าปี
สามสิบเก้าปีเชิญยิ้ม โอ้มึงจะเอาเอาตายเดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วครับผมเหนื่อย
เวลายังไม่หมด
ไม่หมดเวลา
โอ้ย
ผมแค่อยากเล่นเกมผมเหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
ครับ
ที่หน้าไปแตกทุกรายการเลย
โอ้โหมึงใช้อะไรปลูกมึงใช้อะไรปลูกผม
อะไร
ซ่าอะ
ใช้ไฟซ่าปลูกผมมาบ้านเนี่ย
โอ้ยนี่ก็จะเอาเป็นกูตายเลยเนาะ
ไม่ได้ครับไม่ได้มันเป็นการแข่งขัน
ยาปลูกผมมึงนึกไม่ออกไอ้พวงฮะ
สรุปผลคะแนนตอนนี้นะคะทีมสีส้มรอบตัดสินทำไปได้สองคะแนน
โอ้โห
ตายตายตาย
ส่วนทีมสีน้ำเงินค่ะทำไปได้ทั้งหมด
ไปเลย เข้าตู้
ห้าคะแนนค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้รวมคะแนนแล้วทั้งสองเกมทีมสีน้ำเงินเป็นผู้ชนะ
โอ้โห เพราะฉะนั้น
ผู้แพ้ของเราก็ต้องถูกทำโทษมาดูกันว่าผู้แพ้ต้องโดนทำโทษยังไงบ้างวันนี้เนี่ยตู้ด้านซ้ายเป็นตู้ผู้แพ้ซึ่งเมื่อกี้นี้เราวัดคะแนนมาแล้วทีมสีส้มเป็นผู้แพ้
โอ้ยอย่าพูดว่าผู้แพ้มันมันมันสะเทือนใจพูดว่าทีมผู้ไม่ชนะเออ อันดูดีหน่อย
ทีมผู้ไม่ชนะ
เออ
ทีมสีส้มเป็นทีมผู้ไม่ชนะดังนั้นเราเชิญพวกเขาเข้าตู้เลยดีกว่านะคะทีมน้ำเงินคุณอยากไปส่งเขาไหมคะ
เชิญครับผมก็จะส่งไอ้พวกเราสวดอุทิศส่วนกุศลให้กันไป
ตาย
เชิญครับ
ไปเข้าเองได้
แค่เข้าตู้อ่ะไม่ต้องมาส่งหรอกไปเองได้
อ่าปิดเรียบร้อยครับสี่โมงเย็นจะเผาหลอกนะ
เก็บไว้ก่อน
ล็อกเลยล็อกด้วย
อยู่ตรงกลางที่ตัวสูง
ทีมสีน้ำเงินคุณมีอะไรอยากจะบอกกับเขาไหมคะ
หัวหน้าทีมว่าไง
เออผมก็อยากจะบอกว่าขอให้โชคดีนะเข้าเตาเผาแล้ว แล้วก็มาเข้าฝันด้วยอยากจะกินอะไร
เขายังไม่ตาย นี่ ยังไม่ตาย
เดี๋ยวนะฮะท่านโทษครับ
ฮะ
ตายเลยเหรอครับ
คุณตักเตือนเขาด้วยหยาบคาย
อ่ะ
อ่ะตอนนี้ทีมสีส้มเข้าไปอยู่ในตู้แล้วดังนั้นผู้ชนะอย่างพวกคุณค่ะเรามีบทลงโทษให้สามหมายเลขอยู่ตรงนี้แล้วเลือกเลยว่าจะให้เขาโดนบทลงโทษหมายเลขอะไรดี
สอง
ฮะสอง
สองไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีเลขสองเดือนนี้
พวกเราเนี่ยเป็นที่หนึ่งไม่เคยเป็นสอง
โอเคงั้นเบอร์สามฮะ
เบอร์หนึ่ง
โอเคสรุปเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
เบอร์หนึ่งครับ
งั้นเรียนเชิญไปอยู่ที่เชือกหมายเลขหนึ่งได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณร่วมกันดึงพร้อมกันได้เลย
นับหนึ่งสองสามดึงเลย
ขยันพูดจังเสียก็ไม่
หนึ่งสองสามดึงเลย
พร้อมนะคะหนึ่ง สอง สองนิด
เฮ้ย เกือบจะกระตุกแล้วเนี่ย
อ่ะ
เสียวเสียว
หนึ่ง ข้างในเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เดี๋ยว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  พี่พงษ์ตดทำไมเนี่ย ตดทำไมเนี่ย
เฮ้ยแล้วเข้าทำไมเราก็ให้มันอบอยู่ในนั้นแหละ
ลงโทษตัวเองด้วยนะฮะ
ก็เหม็นเหมือนกันด้วย
หนึ่ง สองและ สาม
ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม พี่โป๊งเหน่งครับ
ฮะ
นี่ดีโดมิกุ
ขอบใจมาก เฮ้ยจุบจิบ
ครับ
พูดถึงเรื่องตีรันฟันแทงเนี่ยนะ พี่นี่ผ่านมาเยอะสิบเจ็ดปีที่ปัตตานี
โอ้ไปรบเหรอครับ
เก็บลองกอง เฮ้ย
ดีสิครับ
พี่พูดเล่น อดีตของพี่หนึ่งต่อสิบ
เฮ้ยพี่อยู่ฝั่งหนึ่งเหรอ
พี่อยู่ฝั่งทน
พี่จะฉีกพี่
พี่หมายถึงว่าอยู่ฝั่งสิบคน
อ๋อ
พี่ถึงไม่เป็นอะไรทุกวันนี้ไง
อ๋อ
ว่าแต่ว่าเองอะเจ๋งขนาดไหนวะ
ผมเนี่ยลูกกำนันนักเลงรุ่นใหญ่อยู่แถวนั้น
กำนันจ๋องเจ๋ง เจ๋งนี่วะ
พอ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
วันก่อนครับ
ประวัติประวัติ
พากิ๊กไปกินข้าวจะไปกินขนมหวานไปเจอโจทย์ที่เคยมีเรื่องกันครับพี่
อ้าวแล้วเองทำไงอ่ะ
อ้าวมันมีปืน ส่วนผมก็มีอาวุธเหมือนกัน เราก็จ้องหน้ากันไปจ้องหน้ากันมาผมก็ควักอาวุธออกมาเท่านั้นแหละมันวิ่งเลย
วิ่งหนีเอง
วิ่งไล่ยิงผมนี่แหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมจะไปสู้มันยังไงแต่มีมีดปอกมะม่วงอันเดียวเอง
โอ้โห นักเลงนักเลงบ้าบอเลยพกมีดปอกมะม่วง
ก็จะไปปอกให้กิ๊กกินไง
ลู
กงี้นะผมชักมะม่วงให้มันดีกว่ามันอาจจะใจดีไม่ยิงผมก็ได้พี่
ทุยทุเรศไอ้นักเลงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ วันหลังจะมาคุยกับพี่
ตอนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่ไหนต้องดูก่อนบ่าย
สนับสนุนโดยสบู่วิพาดาวิตามินซีและอี นมไทยเดนมาร์กโฉมใหม่ให้คุณค่าเหมือนเดิม
หนึ่ง สองและ สาม โดนเลย
ครับผมพี่พี่พี่
พี่ผมอยากสลัด
หัวเปิดหัวเปิดหัวเปิด
เดี๋ยวสลัดเดี๋ยวสลัดให้
พอละเดี๋ยวแป้งหมด
นี่คือเขาเผาเสร็จแล้วใช่ไหมคะถึงว่าเป็นขี้เถ้าใช่ไหม
ใช่อันนี้โดนแป้ง
อ่ะตอนนี้เราก็โดนทำโทษไปแล้วนี่ก็จบไปสำหรับเกมของเราในวันนี้นะคะขอบคุณทั้งทีมสีส้มแล้วก็ทีมสีน้ำเงินด้วยค่ะ
ครับ
ไปจับจับมือให้กำลังใจเขาได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้ได้
ครับผม
อยากจับมือได้เลย
ครับผม เราคนแก่ล้มไปด้วย
อ่ะตอนนี้
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วสำหรับช่วงของเราฟรีสไตล์วาไรตี้นะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้เน้นนางเอกในชื่อเรื่องโคตรโหดกระโดดแหกหีบ ตอนนี้เป็นภาคต่อ
เดี๋ยวภาคสามเสียก็จะทำต่อ
เรื่องอะไรครับเสีย
ช้ำที่คำชะโนด
รักช้ำ
รักช้ำ
รักช้ำที่คำคำชะโนดค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเราจะอยู่กันแบบสันติดวงสว่าง